หินแม่ไก่ยักษ์ ป่าเนาะจ้ะ จ้ะโอ้นี่ไงยืนอยู่ทั้งนี้ ตรงนั้นเป็นหินตั้งดีเด้อพ่อไปใส่รองเท้ามา
ถ่ายมันดูอยู่ในถ้ำเลย
อยู่
ปลายปราสาทแล้ว
อยู่ปลายปราสาทนี่คือหินปราสาท ตามไปออกมาจ้ะ ธรรมชาติเนาะจ้ะหินแม่ไก่ยักษ์ ป่าเนาะจ้ะ จ้ะโอ้นี่ไงยืนอยู่ทั้งนี้ ตรงนั้นเป็นหินตั้ง จะเป็นเหมือน รูๆเป็นถ้ำเนาะจ้ะ นี่จ้ะ มีบริเวณ ขึ้นมาเนาะจ้ะ
ปราสาท
<laughs> จ้ะตรงนี้หินอะไรเนี่ย หินอย่างพอนั่นอ่านบ่ หินแม่ไข่ยักษ์จ้ะตรงนี้เป็น
ไก่
ตามยายออกมาจ้ะ หินถ้ำมอง เอาบรรยากาศลานหินมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ บรรยากาศสวยสุดจ้ะ บ้านเฮาก็มีบรรยากาศสวยๆเนาะจ้ะให้เบิ่งเนาะจ้ะ เอาบรรยากาศลานหินมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ บรรยากาศสวยสุดจ้ะ บ้านเฮาก็มีบรรยากาศสวยๆเนาะจ้ะให้เบิ่งเนาะจ้ะ สวยสุดจ้ะพาเพื่อนๆมาชมด้วยจ้ะเพื่อนๆท่านใดบ่ได้มาชมก็ชมไปกับยายออดจ้ะ เพิ่นมาชมแล้วก็จังหวะนั้นหน่อย ตรงนี้หินปราสาท ก็จะพาไป หินถ้ำมองด้วยจ้ะ เมื่อกี้เป็นหินฟีฟ้า จ้ะตอนนี้ขึ้นไปบริเวณ หินถ้ำมองจ้ะ ตามยายออกมาจ้ะ หินถ้ำมอง เดี๋ยวยายพาขึ้นไปข้างบนอีก ทางขึ้นไปก็ขึ้นไปนั่งชันหินเลย จ้ะแต่หินตรงนี้นะดีเด้อพ่อไปใส่รองเท้ามา
ถ่ายมันดูอยู่ในถ้ำเลย
อยู่
ปลายปราสาทแล้ว
อยู่ปลายปราสาทนี่คือหินปราสาทสวัสดีจ้าปังปัง สวัสดีจ้าปังปัง จ้า แป๊บหนึ่งพอ ตรงนู้นขึ้นไปอีกแต่น้องบ่ขึ้นจ้ะ นู่นขึ้นไปตรงนู้นอีกก็มีจ้ะ จ้ะเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งตานม จ้ะ ตานมอยู่หินปราสาท จ้ะ สวยสุดจ้ะพาเพื่อนๆมาชมด้วยจ้ะเพื่อนๆท่านใดบ่ได้มาชมก็ชมไปกับยายออดจ้ะ เพิ่นมาชมแล้วก็จังหวะนั้นหน่อย ตรงนี้หินปราสาท
ปราสาท
<laughs> จ้ะตรงนี้หินอะไรเนี่ย หินอย่างพอนั้นอ่านบ่ หินแม่ไข่ยักษ์จ้ะตรงนี้เป็น หินแม่ไก่ยักษ์ ตาเนาะจ้ะ จ้ะโอ้นี่ไหนยืนอยู่ทั้งนี้ ตรงนั้นเป็นหินตั้ง สวัสดีจ้าปังปัง ตามยายออกมาจ้ะ หินถ้ำมอง หินแม่ไก่ยักษ์ ตาเนาะจ้ะ จ้ะโอ้นี่ไหนยืนอยู่ทั้งนี้ ตรงนั้นเป็นหินตั้ง ขึ้นมา ตะนม อยู่ อย่านม อย่านมบอกเมียแล้ว จ้ะ หินแม่ไก่ยักษ์ ตาเนาะจ้ะ จ้ะโอ้นี่ไหนยืนอยู่ทั้งนี้ ตรงนั้นเป็นหินตั้ง บายบายค่ะบาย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 ค่ะบายบายจ้า ตรงนี้เขาเรียกหินปราสาท ทางขึ้นไปก็ขึ้นไปน้ำชันหินเลย จ้ะแต่หินตรงนี้นะ เอาบรรยากาศลานหินมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ บรรยากาศสวยสุดจ้ะ บ้านเฮาก็มีบรรยากาศสวยๆเนาะจ้ะให้เบิ่งเนาะจ้ะ สวยสุดจ้ะพาเพื่อนๆมาชมด้วยจ้ะเพื่อนๆท่านใดบ่ได้มาชมก็ชมไปกับยายออดจ้ะ เพิ่นมาชมแล้วก็จังหวะนั้นหน่อย ตรงนี้หินปราสาท สวยสุดจ้ะพาเพื่อนๆมาชมด้วยจ้ะเพื่อนๆท่านใดบ่ได้มาชมก็ชมไปกับยายออดจ้ะ เพิ่นมาชมแล้วก็จังหวะนั้นหน่อย ตรงนี้หินปราสาท หินแม่ไก่ยักษ์ ตาเนาะจ้ะ จ้ะโอ้นี่ไหนยืนอยู่ทั้งนี้ ตรงนั้นเป็นหินตั้ง สวยสุดจ้ะพาเพื่อนๆมาชมด้วยจ้ะเพื่อนๆท่านใดบ่ได้มาชมก็ชมไปกับยายออดจ้ะ เพิ่นมาชมแล้วก็จังหวะนั้นหน่อย ตรงนี้หินปราสาท ขึ้นมา ตะนม อยู่ อย่านม อย่านมบอกเมียแล้ว จ้ะ จ้ะ ตะนมขึ้นไป ขึ้นไปดิ ขึ้นมา ตะนม อยู่ อย่านม อย่านมบอกเมียแล้ว จ้ะ จ้ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงตะนม จ้ะ ตะนมอยู่หินปราสาท จ้ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนอีก นี่จ้ะ เป็นอย่างเป็นจังเอิญว่าหินทำมองเดี๋ยวจะพาขึ้นไป จ้ะ ตามยายออกมาจ้ะ ธรรมชาติเนาะจ้ะ จะเป็นเหมือนรูๆ เป็นถ้ำเนาะจ้ะ นี่จ้ะ มีบริเวณขึ้นมาเนาะจ้ะ ก็จะพาไปหินถ้ำมองด้วยจ้ะ เมื่อกี้เป็นหินฟีฟ้าจ้ะ ตอนนี้ขึ้นไปบริเวณหินถ้ำมองจ้ะ ขึ้นมา ตานม อยู่ ยายนม ยายนมบอกเมียแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เป็นหยังเพิ่นจั่งเอิ้นว่าหินถ้ำมอง เดี๋ยวจะพาขึ้นไป <laughs> จ้ะ ตรงนี้หินอะไรเนี่ย หินหยังพ่อนั่นอ่านบ่ หินแม่ไข่ยักษ์จ้ะ ตรงนี้เป็น
ไก่
บายบายค่ะ บายบาย บายบายค่ะ บายบายจ้า ตรงนี้เขาเรียกหินปราสาท ก็จะพาไปหินถ้ำมองด้วยจ้ะ เมื่อกี้เป็นหินฟีฟ้าจ้ะ ตอนนี้ขึ้นไปบริเวณหินถ้ำมองจ้ะ ขอบคุณจ้ะที่รับชมคลิปจ้ะ แค่นี้เลยจ้ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันยายออกมักม่วนใหม่จ้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจ้า ตรงนี้เขาเรียกหินปราสาท เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนอีก บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจ้า ตรงนี้เขาเรียกหินปราสาท หินแม่ไก่ยักษ์ ตาเนาะจ้ะ จ้ะ โอ้ นี่ไง ยืนอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นเป็นหินตั้งจ้ะ หมุน 360 องศาให้ชมจ้า จ้า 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 นี่เลยจ้า ทางขึ้นไปก็ขึ้นไปนำชั้นหินเลยจ้ะ จ้ะ แต่หินตรงนี้นะ นี่จ้ะ เป็นหยังเพิ่นจั่งเอิ้นว่าหินถ้ำมอง เดี๋ยวจะพาขึ้นไป จ้ะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงตานม จ้ะ ตานมอยู่หินปราสาทจ้ะ หินแม่ไก่ยักษ์ ตาเนาะจ้ะ จ้ะ โอ้ นี่ไง ยืนอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นเป็นหินตั้ง เอาบรรยากาศลานหินมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ จ้ะ บรรยากาศสวยสุดจ้ะ บ้านเฮาก็มีบรรยากาศสวยๆ เนาะจ้ะ ให้เบิ่งเนาะจ้ะ <laughs> จ้ะ ตรงนี้หินอะไรเนี่ย หินหยังพ่อนั่นอ่านบ่ หินแม่ไข่ยักษ์จ้ะ ตรงนี้เป็น
ไก่
จ้ะ ตานมขึ้นไป ขึ้นไปดิ สวยสุดจ้ะ พาเพื่อนๆ มาชมด้วยจ้ะ เพื่อนๆ ท่านใดบ่ได้มาชมก็ชมไปกับยายออดจ้ะ เพิ่นมาชมแล้วก็จังหวะนั้นหน่อย ตรงนี้หินปราสาท นี่จ้ะ เป็นหยังเพิ่นจั่งเอิ้นว่าหินถ้ำมอง เดี๋ยวจะพาขึ้นไป ดีเด้อพ่อ บ่ใส่รองเท้ามา
ถ่ายมันดูอยู่ในถ้ำเลย
ยูฮู ยูฮู
ปลายปราสาทแล้ว
อยู่ปลายปราสาท นี่คือหินปราสาท ขึ้นมา ขนม ยูฮู อย่านม อย่านมบอกเมียแล้วจ้ะ ดีเด้อพ่อ บ่ใส่รองเท้ามา
ถ่ายมันดูอยู่ในถ้ำเลย
ยูฮู ยูฮู
ปลายปราสาทแล้ว
อยู่ปลายปราสาท นี่คือหินปราสาท จะเป็นเหมือนรูๆ เป็นถ้ำเนาะจ้ะ นี่จ้ะ มีบริเวณขึ้นมาเนาะจ้ะ สวยสุดจ้ะ พาเพื่อนๆ มาชมเด้อจ้ะ เพื่อนๆ ท่านใดบ่ได้มาชมก็ชมไปกับยายออดจ้ะ เพิ่นมาชมแล้วก็จังหวะนั้นหน่อย ตรงนี้หินปราสาท
หินปราสาท
<laughs> จ้ะ ตรงนี้หินอะไรเนี่ย หินหยังพ่อนั่นอ่านบ่ หินแม่ไข่ยักษ์จ้ะ ตรงนี้เป็น
ไก่
หินเด้อพ่อ บ่ใส่รองเท้ามา
ถ่ายมันดูอยู่ในถ้ำเลย
ยูฮู ยูฮู
ปลายปราสาทแล้ว
อยู่ปลายปราสาท นี่คือหินปราสาทจ้ะ หมุน 360 องศาให้ชมจ้า